น เกินความแค้นเจ็บเกินแสนมาโทษเจ้าดอกบุญถือว่าบุญไอ้ลอยพอได้ผมทางเจ็บปวดปากไอ้สิคอยทำใจเธอสดใสที่ซอยยินดีด้วยไปได้สวยขอให้รวยสุขคนกับคนนั้นตัวอย่างส่วนอะไรทางคือไอ้อยากเกิดน้ำ พอจดจำแต่สิ่งดีดี พอวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้ใจเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย เป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย ความเสียใจไอ้ขอรับเป็น ภาระ แต่ตาไอ้ยังชอบเจ้าในใจไอ้ก็ยังมีเจ้าเงาเงาขึ้นฮอดมันฟังขึ้นฮอดมันฟังขึ้นฮอดมันฟังคนไอ้เคยห่วงเป็นแฟนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ห่วงยังเป็นห่วงเจ้าไม่วันจางบ่มียังมาหลบลืมเจ้าได้ผู้สาวในใจยังเป็นน้อง ผู้สาวในใจ ยังเป็นน้อง
ขอบคุณนะครับร้านลุงชย ดีไซน์อำเภอชื่นชมนะครับ
น้องคายถึงจะได้ต้องขออำลา แต่หากมานาเมืองน้องคายริมปากแม่โขงสาวสวยแต่ใจไม่มั่นคงเหมือนน้ำโขงในลงน้องสวย บ่เหนื่อยเหลือเจ้าไปเสียน้ำคำคนเมืองน้ำดอกจนหรือไรไม่ปาตนา ขอไว้พรให้เขาสู่ประตูวิวาสวัสดีกันน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำ เขาไม่ได้มีแต่จะมีไม่ดีแต่ดอกแต่เอวของแกมันมาเลยมือตื่นโดนแฟนบ้านและแสนเปิดในคนเจ้าหรือคนเจ้ากาแล้วทิ้งลำบากมันบ่เราแต่ที่ฟ้าเราใกล้ปีนี้ที่เป็นอย่างของลา ลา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 แล้ว คนที่รักเคยจำนั้นเสียงหวานอ่อน ระบายความทุกข์กับเราเคยความแค่กับเราเดี๋ยวนี้สู่เขาใจเรามันยอมหมด เรียบความ ตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่ กับน้องคอส่วน คนนี้หลับพยายามเขาแดงกอดหลอกในบอลแขนจอกแขนออกแขนอย่างแค่น้อย จะดอยอ่อนมันนวดสองมันนวดจะดอยยังหอมคมหรือไม่บัดนี้ไก่ก็ยิ่งตายเสียแล้วกลับมาเกี่ยวไก่ประเทศฝรั่งยังจะดินไปคือดับน้ำฟัน จากมันดำเดือน จะเรียนลำลา ต่อไปนี้นะเพื่อนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่ายังอยู่จริงเมื่อเล่าสาวน้องกายใจดำเอาท้ายรถไปให้สารากามฟ้าโลกามฝนก็ตกลำลำสิ่งนี้เคยมาอยู่เป็นประจำวันนี้มาจอกซ้ำมือสับกับคงสุด ยา น้ำฝนเอามันไหลทำนาน้ำฝนเอามันไหลทำนา น้ำตาของได้เต็มเมื่อวันสายฝนมืดทึมในแห่งโอ้ เมื่อส่งอาลาสาวดอกไม้หักแฟนไหนเจ้าจะทิ้งพี่ใด มันแสนเจ็บใจ แค่นี้ น้อง
สานต่อดาวร้ายสายเซ็กซี่ครับค่ำคืนนี้ ศิลปินดาวร้ายเปิ้ลภารดีตนผู้ต่อเลยพี่น้อง
ใจหำหอนปวดร้าวในสวงอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงพี่หงน้องกา อำเภอห่างเหมือนว่าดัง ขอเสียงผู้ที่อยู่สอดแจ้งรับกันนะ เอาไปไงน้องมาไอ้หัวหัวมาเดินกันอยู่หนึ่งไม่บาพนาวันไอ้บ้านหัวใจกู ก่อนหน่อยก่อนใหญ่แนมมาต้องไอ้แนมให้กับบ่อย เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกาย น้ำตาไหลอาบมิดลงคิดหอดได้หอยอ่อนที่บ้านนองแก้มนวลอนงเหนือดูดงกงไทย ตาป้องคงพ่อ ให้ช่วยความรักเรายืนยาวทุกใจได้ความหามาลงเท้าย้อนผู้ว่าที่มารักใจเดาวอายบ่จำเลยบ่ว่าสัญญา นัดน้องมาพบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยทั้งมาเป็นปี อายไม่มีน้องนี้ยังเฝ้ารอ คอยปล่อยเดินหงหาว่าจะมาแน่นอนแท้กูเดินไปอยู่สาวเอิ้นไกลทุกหัวใจได้ได้ทั้งน้องแล้วพี่ต้องทางมาบ่อยๆแล้วมาบ่อยๆใจบ่อยและมีแง่ออกลมต้องด้วยใจ อยู่ในน้องเราแถวร้านน้ำต้องตามมาตามตอนตามเก่าแล้วพาแก้มมาลาคืนมาแน่นอนมากอดหอมแก้มมันรอก่อนมากอดหอมแก้มมันนอนเลยก็นอนนอนไอ้ เลยดอก ใจลมชวนผู้ดังตังใจลมชวนผู้ดังตังฟังฟังละบ้านไอ้เท่านั้นแต่ก็ตั้งระดับลมเย็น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 น้องน้องมารอพี่ได้ นัดเราอย่าให้พี่มาให้ขึ้นมาทำเสียมือ Thank you คุณไทยเก๋ สร้างมันแล้วให้แซวกับว่าสนดอกฉันนี่ขอบอกคนบ้าก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วข้าวบาปใจจังได้ ได้เห็นได้หัวใจก็พอมี บ่ได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบอกว่ากันเป็นไอ้กล้าปากเมียมาเฟียกับน้องอย่าปล่อยให้เงานั่งเศร้าน้ำตาเลยน้องไอ้มีเจ้าของแต่น้อง ก็หากเปิดใจ เป็นไปได้เมตตาไม่มาสาเด้อคุณพี่เป็นไปได้เมตตาไม่มาสาเด้อคุณพี่แห่งก็ดีถึงใจที่น้องอาความหาพี่ชายให้ไม่ได้เลือกอยู่กับนางอยากเป็นอย่างสัญญาความรักให้พี่ชายยมรวยว่าได้น้อยว่าขอดอกพี่ของพี่ที่น้องสิย่อให้พี่ชายขอบคุณน้องบอยด้วยค่ะ น้องฮักได้แล้วมาตายกับสร้างเขานะ หอมแก้มได้ปะเนี่ย หอมแก้มได้ปะเนี่ย เอาหอมแก้มได้ปะล่ะ เอาเล่น ให้บ้านบ่ใส่บ้านไฟสังเจ้าแม่ ก็สนดอกแค่ปากเป็นแม่จะมาเมาเพื่อนให้มีความสุขกับอายทั้งวันทั้งคืนมันก็สมพื้นชีวิตของน้องแล้วนะ ขอบคุณคุณแบงค์ด้วยละกันค่ะภาษาป่าเมียของเอียง ผู้นั้นผู้นี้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 พอดีแท้เบาใจแต่ว่าใส่มาจะเป็นคนบ้าจงภาษาปากกระโตจะตอบมันก็บอกแม่ความเป็นใจตอบยังมีหัวใจอยู่นี่อาย น้องที่มักลาย หัวเชียงใหม่ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแบงค์ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยละกันค่ะ
ขอบคุณทีมงานน้องเสลาจากทางหนองบัวลำพูนะครับขอบคุณทีมงานน้องโน้ตนะครับจากหนองบัวลำพูเด้อเป็นธุระไอเรื่องมาไล่ออนไลน์ ขอบคุณอีแม่นะครับ โอ้ยสิเมื่อบ้านนี้จากแล้ว ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับหักแพงหักแพง ขอบคุณน้องไซลาเป็นจุฬาไห่น้องมาไล่ออนไลน์ให้อายเด้อนะครับน้องโน้ตเฮาจากหนองบัวลำพูนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อเนอเด้อ
ขอบคุณกำลังใจจากคุณขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่ด้วยนะครับ
ไปเจอกัน จ้า
ขอบคุณกำลังใจออนไลน์นะครับจากสระแก้วนะครับขอบคุณแม่สมเภาด้วยนะครับรับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับโค้งสุดท้ายปิดฤดูกาลขอบคุณกำลังใจจากอีแม่หลายๆนะครับ อติตัง ยังอดีตที่ล่วงล้ำ เป็นคำกล่าวโบราณกาลบทนิทานว่าถ้าแต่เก่ามาเสนอนอม ทั้งถนอมม้วนเข้าอีสานหาวให้คงอยู่ บ่ให้คู่วังทิมคือใบไม้ที่ลาเหลือง เสือทอสาง หางทอแมวเป็นเสือเรือน สำเนียงกาวเป็นคำสอนในบทกลอนถือยึดแต่เทียงธรรมเป็นทุนตัง ในสัจจังเสมอมันดวงชีวาน ทุกเสียวส่วน มาชิมพานอุราหวน จิตคำนวลแต่ถูกต้องนำของเข้าบ่เหล่าลืม ปิดที่ใจได้อิ่มเงาปลื้ม เสื่อมทราบตัวบ่มัวมองมโนปอง ข้ามาแฟนทั่วทินแดนที่ฟังเรื่อง สิบนิ้วเพียงกับเสียงน้อมถนอมพรและวอนส่ง น้อมพระพุทธ พระธรรมสงฆ์ โปรดดำรงทุกทุกท่าน ในงานนี้ จง เจริญ เจริญล้น ว่าที่ร้อยตรีจำนงคือสื่อเอิญกำลังเพิ่นในหน้าที่ เป็นตำรวจได้2 ปี แงงยศมีเทียบบาได้ร้อยตีได้ดอกยศผม ตั้งแต่ผมจำนง สอบตำรวจติด ก็มีแต่แนวมาติดพี่น้องเอ้ย ยศก็มีติดบา หมู่พวกหลายผู้หลายคนก็นับหน้าถือตา ตำรวจหน่อยตำรวจใหญ่ก็มาติด <laughs> และที่สำคัญกว่านั้นนะ
อันใดคะ
ผู้สาวก็มาติด มีสาวคู่ชีวิตติดกันมาตั้งแต่ตอนเรียนพุ่น นั่นก็คือน้องน้ำฝน ลูกสาวท่านผู้กองเจ้านายของผมนั่นเอง ตอนนี้ น้ำฝนคนสวยนะ
เป็นอย่างคะ
ติดขนมตำรวจใหม่
แต่ติดเหรอเนาะ
มีนิสัยเที่ยวเล่นเป็นทางดีเที่ยวสบายตัว ฝนจ้า
จ้า
คือแต่งตัวสวยแท้มือนี้ สิไปใส่แต่เศร้า
ตามฝนนวลนางน้อย ชมสะอางสองใส ได้เป็นเมียพี่เจ้า อากันมาแต่ก่อนพุ่นเอาไว้รุ่นได้ห่วมกัน
เรียนนี้น้ำผู้บ่
เรียนบ่จบพบสันความไว้วันเลยพาเสีย ตกเป็นเมีย ผสมรส
โอ้ยเดี๋ยวโฟกใช่หนากู
เอา สุดละคุยแต่กันสุกับฟังกูเนี่ย
เออก็ได้ฟังอยู่สนะ sorry
ตกเป็นเมีย ผสมรสกะว่าพอทางใจ น้อง
บ่ได้สมรสกับสร้างมันถอดได้กันเพราะเฮียงแล้วล่ะ
สูงก็อยากใส่สูทงามๆเนาะ ความหมายปองในตนอาย เป็นคุณนายตำรวจ ใหญ่
โอ้ย ไงเขาไปจังสี่สันตัว
เอาเขาไม่ได้ใหญ่แบบนี้บ่
สีเก่าบ่
58
พ่อกับแม่บ่พอใจ ตาฐานะ ให้อ่างเงิน บ่ยอมให้ ความสักคน นี่นะ พี่น้องค่ะ
จ้า
ได้หลายปีลงลำแต่เฮาซองได้เฮียงหวง ความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่วัยรุ่นระหว่างเรียนผู้ใดพี่น้อง
กับพุ่นแล้วเนาะผู้ใดเจ้าของอยากหนีน้ำเขาแต่เรียนได้สิพ่ท่านจบพุ่นแล่นหนีน้ำนักเรียนตำรวจ
เรียนกับว่าจบงานการกับบ่มีทำพ่อกับแม่ได้ตัดขาดน้ำฝนออกจากวงตระกูลกันย้อนว่าน้ำฝนเรียนบ่จบ
ย้อน เออซะแล้ว
แม่นบ่
ย้อนเจ้าของใจง่าย
เอา แต่ย้อนว่ามัก พี่น้องนี่ล่ะน้ำฝนก็เลยได้เรียนน้ำนั่นน่ะ
แต่ว่าก็ดีคือกันละไอ้น้องว่านะใจง่ายก็ดีคือกันละไอ้น้องกับมักแนวง่ายๆนะ
แล้วยามใดพี่น้องสิพาฝนไปยามปู่ยามย่าเจ้าเถื่อ
โอ้ไอ้น้องละนึกว่ามันน้อยใจเรื่องไหนว่ามันหงุดหงิดโมโหเรื่องไหนบัดใดแท้มันเรื่องนี้นี่เอง ฝนจ๋าหันมาตั้งผีฟังเด้อไอ้น้องสิเว้าสู่ฟัง ฝนเรื่องนี้นะไอ้น้องนะว่าสิเว้าสู่เจ้าฟังอยู่พอดี
ว่าสิพาฝนไปนั่นบอกคะ
คือว่าในตอนนี้นะ
ดีใจจังเลย
ไอ้น้องเนี่ยมีคำสั่งย้ายจากนายใหญ่ผู้บัญชา ให้ไอ้น้องน่ะย้ายขึ้นไปอยู่สังกัดทางสภ.บ้านเกิดเก่า แต่ว่า ภายในใจไอ้น้องน่ะอุกอังเอากินเข้ากับบ่ลงเสด็จเดี๋ยวนี้ฝน
เป็นอย่างหลับพี่น้อง
เอาสิบ่ให้อุกอังเอาจังไหนเนาะ ไอ้น้องน่ะบ่อยากย้ายไปเลยบ้านนอกน่ะไอ้น้องน่ะยานฝนน่ะไปลำบากนะไอ้น้องเสด็จเดี๋ยวนี้
อ้าว มันสิลำบากจังเด่น้ำฝนไม่ได้ลำบากจังเป็นดอกพี่น้องนะ
บ่ลำบากหรอกไปน้ำได้
ไม่ได้ลำบากแมันบ่
ฝน
จ้า
จังไดจังสิว่าบ่ลำบากย้ายไปอยู่บ้านนอกนะเทิงแรงเทิงแห้งอาหารการกินกับบ่มีมันบ่ทันสมัยคือจังอยู่ในเมืองหม่องนี่ดอกเด้ฝน เอาจังซี่ซะไอ้น้องว่า บ่ต้องย้ายไปนำไอ้น้องดอกการที่ไอ้น้องย้ายเป็นข้าวครั้งนี้
พี่น้อง
โอ้
เต้าจะได้นี่สิไปผลไปนั่นนี่มันนะ ได้ดีใจดีแล้วมึงอีถิ่มกูเป็นบาปกาน้องป้าที่ว้าวที่จ้าจ้าจ้าค่ะ
ฝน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 
เอาอาวุธไป
ฝนจ๋า
กู
ใจเย็นๆก่อนฝน
แน่
อย่าเฝ้านี่นะหมูห้วยฝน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 
ไปวะ
อย่าอย่าอย่า
หยุดหยุดไอ้หยุดจะสุนัขทุกคนเลยผู้ใดยาวไปอย่างนี้มึงตายวะทุกคนอ่ะมึงหยุดเลย
ยิงหำมาเลย
นางอยู่หันตาย
ฝนฝน
หยุดเสืออย่ามามากอดรถที่นี่นะ
ฝนจ๋าขั้นสั่นไอ้น้องในย่อแม่ฝนไปน้ำอยู่แต่ว่าฝนต้องเอาปืนลงสะก่อนเอาลงต่ำๆโอ้
เก็บไว้อยู่ข้างหลังกู หยุด ครับกับว่าผ้าไปสองครับกับว่าผ้าไปไปยามผู้ยามงานมันแจมงานซะเหลือเกินปะนั่นหรอฮะ
คันสั่นเอาจังสีไอ้น้องย่อแม่เจ้าไปน้ำไปเก็บเอาเขาเอาของเดี๋ยวไอ้น้องน่ะสิพาผู้เจ้านะออกเดินทางในเสาร์นี่เลยไป
ต้องจังสิแต่ที่แรกกันแล้วน้ำคนที่ไม่ได้เปลืองหนุ่มปืนมึงเข้าใจว่าปากกันนก มาไปเก็บมาสภานาแพ้สูงไอ้ยืนกำหำอยู่หันละ
ฝนจ๋าที่หลัง อย่าเอาปืนมาล่อเล่นกับไอ้น้องยังซีอีก
นักผมไม่ได้ล้อเล่น
กันพลาดมากโป่งเดี๋ยวระดับนอดับแนวคงไม่ลืมเลยทีเดียวเชียวนะเอาล่ะไปล่ำให้พี่น้องฟังมันสิแจ้งซะก่อน
ก็แล้วแต่เขาไปเถอะ เว้ย
ว่าสูงแต่บาท
ทั้งดีใจ ทั้งใจน้อย ย่านเขาเห็นขี่ฟอย เสียงลอยน้ำขึ้นมาโพ ไอ้ผมเอ้ยแนวกำผืนของโต มันเป็นคนทุกข์ให้ ย่านเมียใด ดอกคุ้มหอ เอ้ยในวัน นี้
เข้าเรื่องแล้วฟังลำแล้วมาฟังเตยเหลือหน่อยมวนตามหน่อยอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งแบบหน่อยๆเนาะพี่น้อง สารต่อครับ ลาใจสั่งมา ให้หัก เจ้า แม่ สิเจ็บกับบ่เศร้า สิเบิ่งสู่สิขอเสียง หลักฐานละฟ้าบ่ลำเอียง คงมีสิทธิ์ดอกอยู่บ้านได้เฮียงข้าง เจ้าผู้ไทย ละวาสนา ได้อยู่ไกล ได้ไกลชิดเพียงสายตา แค่หางตาเจ้าแนวมา ก็เป็นบุญแล้วทางอา เอาขอเสียงคนอกหักหน้าเวทีดังๆหน่อยนะ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อย จ้างกับบัวเสียเด้อ เจ็บก็ยอมไอ้พร้อมเป็นผู้ปราชัยแต่ถอยไม่ได้เพราะใจสั่งมาลุยแล้วงานว่าหนักก็ทนได้เบิดทุกแนวเรื่องใจแน่แน่วหากต้องแพ้ไอ้ก็ยินดี สิ่งที่มีได้แค่ภาพลมลงความเหมาะสมหากฉันต่างกันอีหลี มีหวังเพียงแค่รอดอกฟ้าปราณีเอื้อมมือคนดีมาหักหัวใจจนจน หาทางบนหาทางเดินชนแนวกันพัดป่าดงหน้าบ่ยันสิหันสู่เชียงไปแม่นผู้ใจในใจคุณหลายคนบ่กังวลไอ้สิทนเพราะหักกันต่อคิวบ่ยอมแพ้ แม้ผลออกมาว่าเจ็บล้านความหนาวเหน็บก็บ่เป็นอย่างดอกนา แม่ลาสิบ่ได้ยังจักอย่างเจ้าบ่ฮักกะสร้างกะสร้างไอ้พร้อมเต็มใจ หากต้องช้ำกับการได้ทำเต็มที่ ทุกวิธีก็ไม่เสียใจรู้ไหม ได้หาก็เป็นสุขแล้วอายเหตุตามหัวใจเพราะคนที่ใช่คือเธอ สาธุเด้อให้สมบังเด้อในนี้เจ้าเป็นครูสาธุเด้อให้สมบังเด้อในนี้เจ้าเพียงครูพระลาสมบูรณ์ใส่แดงเดียวบ่ไม่นี้ มี คนหักเจ้าหูบอง